มาให้ถึงงาน ตามนัดหมายนะครับ ในช่วงของอัญเชิญพระมาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ
ผู้ใหญ่อานนท์นะครับ สุภาพรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6
ส่วนตำบลบ่อวิน ในนามคณะผู้จัดงาน รวมพลังใจสู่นูรุลอิสลามครั้งที่ 18 ถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของการจัดงานในครั้งนี้ ด้วยบริหารมัสยิดจำนวน 12 คน ยังนูรุลอิสลามได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน และ
ท่านเลขาธิการนะครับเลขาธิการคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ท่านอิหม่ามนะครับนรินทร์กาญจนะนะครับอิหม่ามท่านเลยนะครับวันนี้อาจจะเอ่ยนามไม่หมดนะครับท่านอดีตผู้ใหญ่เนกด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องขออภัย ทุกท่านนะครับ ซึ่ง ผมเอง
وصغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين.
ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับครับลำดับต่อจากนี้
มาให้การต้อนรับ กับท่าน ประธานใน พิธีเปิดกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ท่านนายก กับงานมัสยิดรวมใจให้กับนูรุลอิสลามนะครับก็ถือว่า ให้ความเป็นกันเองกับทุกหน่วย